สวัสดีค่ะสวัสดี
ฮะ ฮะ
ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้พูดไปถามให้เอาที่เอ็กซ์หมดยัง
เอ้า ป้า
ต้องไปจอง
อ๋อ
ฮะ
ซุกรถมาเรื่อย
โทรหาแกอยู่ไม่ได้แกไม่รับ
เป็นไดคือว่ารถน้ำมันเบิด
เอา
ธรรมดามันเบิดมันกับมีคนซอยแหละเนาะมันยังไว้
โอ้ยหนอ
ๆซุกรถมา
เอ้
พากันอยู่มาติครับ
แมน
ผู้ใดครับ ผู้ใดครับผมอยากรู้ว่า
ก็โทรหาแกอยู่ เมื่อวานไม่รู้ว่าเขาประกาศ
ขับรถจังได
โซจอง
โทรจองใช่ไหมโทรจองกับหมอ
มาหน่อยครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขาจะเอามาแค่ตามล็อตที่เราโทร
ใช่ไหม
อืม
น้ำมันหมดเหรอ
นี่นะคะบังเออฮะ
เกือบ
เกือบหมด
หนึ่งหรือป่ายาง
โอ้ยก็ยังบอกว่าหาเรื่องให้มันมีอะไรตื่นเต้นเฉย
เหลือนิดนึง ไม่ถ้าถ้าไม่ทำแบบนี้มันก็ไม่ตื่นเต้น
โอ้วางสันเถาะ
ๆเออ
หาเรื่องตื่นเต้น
อ้าวแล้วพี่นาทีไปรับเหรอพี่หรือว่า
อืม
ไม่ใช่
ขับมา
ออกมาหาปั๊ม
ขีดแดงพอดีเลยแมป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 
อ๋อ
มามาถึงถนนใหญ่ทะลุมาถนนใหญ่อ่ะโอเค
นึกว่าพี่นาทีไปเติมน้ำมันให้
อ๋อหวุดหวิดหวุดหวิด
วุดวิด
หาเรื่องว่าสิหา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่งสั่งสั่งบ่เบิ
เรื่องเรื่อย
ถามป้าก่อน
ดอีหลีเนาะ
ป้าให้เงินลุงเท่าไหร่วันเนี้ยทำไมวันนี้ลุงเลี้ยงเมย์กับชิดตลอดทั้งทางเลย
เออเลี้ยงตลอดทางเลย
ฮะ
เจ้าเห็นกันไปหลายปานไหน
ลงเร็ว
บริเอาเงินออกจากกระเป๋า ก็เลยใหายเพิ่นเบิกกระเป๋าเจ้าขได
โอ้โห
โอ
เลี้ยง
แต่ว่า
้
ตลอดทางเลย
ป้าถือมาไมแต่ได้แบ่งเศร้า
ว่าดัน
เออ
แต่ว่าป้านี่บ่มีหอดเงินกินอันน้ำโคก
โอ้ว่าเป็นเลตนเนี่ย
ไม่ได้แบ่งเศร้า
เออ
ว่าเป็น
เอา
ป้านี่บ่
เลตน
กระเป๋าให้เพิ่น
มีเงิน ป้า
นี่มาแล้วมาแล้ว ไม่
มีหยังมีเงินหลายคนนี่คือว่าเลี้ยงเขา
เอ้า
โอ้
เลี้ยงเขา
มีเงินหลาย
โน่นอ้าวทำงานค่ะทำงาน
มาถ้าเป็นขึงขังปึงปัง
ทำงาน เออแข็งแรงแข็งแรง
โทษโทษโทษหันรับผิดชอบ
โอ้โห
ต้องอะไรคิดอะไรทีหนึ่ง
โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเราจะแพ้ได้ไงวะ
กี่ทับนั่งกี่ทับ
อาคิดไปสามกอง
เอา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 ซ่อนให้ข่อยอีกจักกล้องเลย
ยาสิยา
อย่าอย่าคิด
ยา ยาสิ
ไม่อยากจะซ้อนให้
ยาสิ
เอาเอาเสมอกันก็พอ
ยา
เอาสามมาเชื่อสามคิดเอาสามเลยวะไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน
โอ้โห โอ้โห มีกองเชียร์ด้วย มีกองเชียร์ด้วย
เชียร์สุดยอด
แล้วทำไมไม่เอามาให้หมดอ่ะหอบ
ปลาสู้ๆกันนะ
ๆเชียร์สุดยอด
โหให้ให้บอกให้ป๋ามาเอาอีก
อ้าว น้องเมย์เป็นไงมาไงนี่ ทิ้งพี่เหน่งไว้ไหน
พี่พี่เน่งฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นไข้อยู่บ้าน
ไป
อ๋อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่
เอ้า
ไม่เป็น
โอ้โหเอาเอา
ดูร่างกาย
เอาเอา
ร่างกาย
โอ้โอ้โอ้
เอา
โอ้ยยกบ่ขึ้น
ไหวปะไหวไหวปะไหว
ญาติหมาอะไรคนยุดูเท่าไหร่
หมดแล้ว
ไปไปไปร้านอาหารกันเอาน้ำด้วยดิน้ำด้วยดิป้าน้ำขวดหรือน้ำด้วย
นี่
อยู่กลับไม่เอาไปเหรอ อยู่มาอยู่เลยดิ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ร้อยมา
จัดขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
อยู่ธุระไหม
จะเรียบร้อยแล้วบ่ได้เบิด มันมันเตือนแมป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 อยู่พูน เจ้าเห็นอยู่บอกกังหันล่มแถวนั้นน่ะ ตั้งแต่พุนล่ะ
แล้วเมื่อเช้านี้ไปทำไม
เออ ลุ้นหาปั๊มท่วมระหาเติมปั๊มหลอด
มาดูก่อนว่าเราตอบครับอะไรไหม
นี่ โอ้โห
ฝนตกด้วย
ไม่รู้จะทำอะไร
อาป้า
ไม่รู้ทำอะไรเลยนะ
ใช่ไหม
ป้าทิ้งกันเหรอวันนี้
ส่งให้ยังให้ยัง โอ
ลูกไป้กินข้าวน้ำเบอร์
ยพ่อเลย
ป้าทิม
เอาเพลงลุงเอาเพลงลุงก่อนเอาเพลง
อุ้ย
ป้าเทียมเพื่อนเทียมก่อน
ลุงฟังก่อน ให้ร้อยหนึ่งอะให้ร้อยหนึ่งเออโอเค
นะ สุเทียมโกเล็ก
เอาร้องให้ฟังดิ
ให้ร้อยหนึ่ง
ก็เฉยเฉย
เอาเร็ว
ไปเฝ้าอัดประตูรถเจ้าไว้ไว้
ให้ร้อยเมื่อกี้ให้ร้อยหนึ่งเร็วเมื่อกี้ให้ไปสองร้อยแล้วให้ร้อยหนึ่ง
สองสาม
เอาเพลงลุงฟัง
รู้ไหมจะคิดถึง รู้ไหมว่ายังรัก รู้ไหมว่ารักมาก รู้ไหมฉันอยากกอดเธอ
เอาไปก่อนดูไปก่อนดูไปตัว
ๆเอาก่อนเร็ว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 
คิดถึงเธอจะขาดใจ
ไม่ต้องอาย
ป้ากันเอาเป็นอะไรเนาะ
กลับมาได้ไหม อย่าทิ้งฉันไป
ไปร้องเพลงให้ลุง
เลย
เอ
นะคะ
กลับมา
อ นี่ครับ
อย่าทิ้งฉันไป
อันอันนี้เลย
เลย
อย่าทิ้งฉันไป
ที่เขา
นี่แม่แต่งให้ลุงเนี่ย เพื่อลุงพลเลยเนี่ย
จบแล้วเหรอ
อ่ารับเต็บรับเต็บรับเต็บเออ
เอาเอาเอาร้องร้องให้ป้าอีกรอบหนึ่ง
ป้าอีกรอบอาม่าถือ
ขอให้ป้า
ได้อีกร้อยหนึ่งลูก
อาจจะได้อีกร้อย
ได้อีกร้อยหนึ่งเอาที่ป้าเลยลูก
ป้าอีกรอบนึง เฮ้ยป้าถือตังค์มายี่สิบ
เอา
ดังดังเอาป้าดัง
บาท รู้ไหมอะ
รู้ไหมจะคิดถึง
ดัง นี่
รู้ไหมว่ายังรั
โอ้โห
ก
ว่าวันนี้ลุงมีตังค์ว่ะ
รู้ไหม ว่ารัก
วันนี้ลุงมีตังค์
โอ้โห เพลงนี้ดังแน่นอน
รู้ไหมฉันอยากกอดเธอ
โอ้โหนำแล้วทางนี้
รู้ไหม
นั่นน่ะเอ้า
นำแล้ว
ว่าฉันยังรอ
นี่ดู
ทางนี้นำแล้ว
โอ้โห นี่
รู้ไหม
เอาเกทับเกทับ
ฉันคิดถึ
เกทับ
อ่
ง
เกียร์ทับเกียร์ทับมัน
ใจ
า
เกียร์ทับ
แล้วติ๊บแล้วติ๊บด้วยลุงพลให้ติ๊บด้วย
กลับมาได้ไหม อย่าทิ้งฉันไปเลย กลับมาได้ไหม
เออ
อย่าทิ้งฉันไปเลย
โอ้โห
ช่องอะไรคะ
ฝากช่องคอยลืมบอกช่องคอยบอกด้วยให้พวกเราด้วยนะคะ
โอ้
เฮ้ย อ๋อ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวลุงไปตัด เดี๋ยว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 ไปตัดออกครับ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เองนะอันนี้
ป้าโอ้
ขอบคุณค่ะ
ได้ติ๊บด้วย
พิเศษพิเศษเลย
ไปพอให้ป้าไปป้าลุงให้พอเร็ว
พอดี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 
เขาให้ตังค์ต้องอวยพรเร็ว ขอให้
พอว่าไงนะไอพรอะ
ทีพี
ขอให้ขอให้ป้าแตนขายครีมรวยรวยๆขอให้ป้าแตนเฮงเฮงรวยรวยๆขอให้ป้าแตนสวยสวยๆขอให้ป้าแตนเขาให้หน้าเขาขาว
โอ้โห
ลุงลุงลุงมาลุงมาลุง
แล้วลุง เอาหมดเลยให้ลุงก่อนอะลุงให้ลุงให้ลุงสิให้ลุงสิให้ลุงสิ
อวยพรอวยพรอวยพร
อวยพรให้ลุงย่างที่
ลุงให้ลุงยังพรยัง
ไปไปเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้
ขอให้ลุงมา
ขอให้ขอให้
เริ่มเริ่มเขินแล้วเริ่มเขินแล้ว
หล่อหล่อเท่เท่ๆขอให้
โอ
ขอ้ให้ลุงพลเฮงเฮงรวยรวย
ย
เอ
เออ
อขอให้ทุกคนได้ได้
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
ได้ร้อยล้าน
ขอ ขอให้ลุง ขอให้ลุงพลได้ร้อยล้าน
เออ
สาธุ
ยรักคำนั้นเลยสุดยอดมากค่ะนี่พี่เติมนะคะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะ
นี่
แต่ย้อนแมนไปก่อนบอกเจ๊งชีเอง
บอกเก่งบอกเก่ง
นี่
ไปเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันนะ
ขนาดเนาะ เราไปทานข้าว
เดี๋ยวเราก็
เพื่อนเพื่อนไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาไปฝากเพื่อนนะเอาไปฝากเพื่อนนะ
ไปแล้วไปฝากเพื่อนแล้ววิ่งจ๋อ
ลูกลูกฝรั่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เลย
บ้านฝรั่งลูกฝรั่ง
เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะคะทีนี้
นี่ นะคะวิ่งไปฝากเพื่อนแล้วนี่กันก่อน
บ้านลูกเขานะ
นี่สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ
รู้ไหมว่าคิดถึงรู้ไหม
เอาหาหน้าเลย
ไปไปกินข้าวหิวข้าวแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทิปหนึ่งบาท
กี่นาทีกี่นาทีแล้ว
อีกอีกหนึ่งนาที
ค่ะ เดี๋ยวอู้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 เราจะกลับเราจะกลับกกอกก่อนนะคะ
ค่อยจะได้กลับไหม
เขาจะกลับเขาจะได้กลับไหม
ค่อยจะได้กลับไหม
นี่เขาจะไปเขาจะไปกินข้าวกันนะคะ แต่เราจะกลับกกอก
กอกอกได้เสด็จ
นี่ เดี๋ยวเราก็จะกลับกกอกไป
ไปหาอีแม่
ไปหาอีแม่อืมเดี๋ยวยัง
ค่อยถอยกันเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆถอยนะคะ
โอ้โอ้โอ้ดอกไม้ไม่อ๋อ
ไปคนละทาง
ค่อยลืมไปคนละทางเราไปคนละทาง
ไปคนละทาง หวังว่าน้ำมันคงเต็มรถแล้วนะ
เต็มทางแล้ว
ขากลับนี่สองคนนะ
จ้า
เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะต่ายก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านจะกลับกกอกก่อน เราจะไม่ไป
ค่อยมีเรียกดอก
กินข้าวกับเขานะคะ เราจะกลับกกอก
สายฝนมีนัด
สายฝนมีนัด
มีนัด
โอ้สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ TP Skin นะคะ สั่งจากตัวแทนจำหน่ายได้นะคะน้าต่ายกกอกค่ะ บ๊ายบาย